ในการทำงานของอาชีพ ที่ปรึกษาประกันชีวิต หรือว่าที่ปรึกษาทางการเงิน นะ ก็มีองค์ประกอบสำคัญอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือประเด็นแรกก็คือผู้มุ่งหวัง หรือว่าลูกค้า ประเด็นที่สองก็คือ ตัวแทน หรือที่ปรึกษาประกันชีวิตนะครับ และในประเด็นที่สามครับก็คือ บริษัทครับ เพราะนั้นหลักสำคัญของการทำงานของเราก็คือ เราต้องรักษาความเป็นธรรมความสมดุลกับทั้งสามส่วนนี้ครับ ต้องทำให้ประกันชีวิตเป็นวงการระดับโลก ดังนั้นการนำเสนอการตอบสนองต้องให้ตรงกับความต้องการของผู้มุ่งหวัง ซึ่งในการขายในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามามีบทบาท มากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้มุ่งหวังจะจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรเนี่ย เขาก็ต้องดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ย ตอบโจทย์ อะไรกับเขา สนองต่อ ตอบโจทย์หรือสนองความต้องการอะไรกับเขา เพราะนั้นตัวแทนจึงต้องหาแบบประกันที่มีประโยชน์ และ ตรงต่อความจำเป็นของแต่ละคนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ตัวแทนจะต้อง รู้และ ทำความเข้าใจนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปคุยกับลูกค้า เพราะนั้นสิ่งที่สมควรทำก็คือ ต้องสร้าง ความแตกต่าง ต้องสร้างความสามารถที่แตกต่าง ตัวแทนหลายคนกังวลว่าปัจจุบันเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจจะทำให้การขายเปลี่ยนไปบทบาทของตัวแทนอาจจะลดลงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การพบกันตัวต่อตัวเนี่ยระหว่างผู้มุ่งหวังกับตัวแทนเนี่ย สำคัญกว่า ดังนั้นเราต้องใช้ความแตกต่างนี้ ปรับการขายให้มีแผนทางเลือก ให้ผู้มุ่งหวังอย่างถูกต้อง นะครับ และในประเด็นต่อมานะครับเราทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ย หรือสินค้าที่เราขายเนี่ยเข้าใจไปง่ายๆนะ ต้องมีวิธีการอธิบายแบบประกันของเราให้เข้าใจง่าย นะครับอย่ายุ่งยากนะครับ เหตุผลที่สำคัญที่ทำให้การขายประกันชีวิตของเรานั้นยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสังคมคืออะไรครับ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆ และประกันชีวิตมันมีมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ล้าสมัยเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าในประเด็นแรกเนี่ยนะ ยังไงทุกคนก็ต้องตายอย่างแน่นอนครับ นะ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ในหลายๆประเทศเนี่ยนะหลายคนยังไม่เข้าใจในประกันชีวิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเรามีประกันชีวิตอยู่ประมาณสักไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขายังคิดว่าเขาอาจจะไม่ป่วย เขาอาจจะไม่ตาย แต่คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำประกันโดยเฉลี่ย สองจุดห้า เท่าของรายได้ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นมันจึงไม่เพียงพอถ้าเขาเสียชีวิต หน้าที่ของตัวแทนคืออะไรครับ หน้าที่ของตัวแทนก็คือทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยใช้ความคิดและเหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ เขาส่วนใหญ่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ว่าซื้อหรือไม่ซื้อ สมองด้านซ้ายเนี่ยนะครับควบคุมเหตุผล ส่วนสมองด้านขวาเนี่ยควบคุมอารมณ์ ดังนั้นเราต้องใช้คำถามเพื่อให้เขาคิด เช่น ถามเขาว่า รายรับของครอบครัวเนี่ยจะหายไปเท่าไหร่ ถ้าหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่ครับ อ่าคำถาม ในประเด็นต่อมานะครับ คนเนี่ยมีอายุยืนยาวมากขึ้น ในอนาคตเนี่ยคนจะมีอายุยืนมากขึ้น ผู้ชายที่อายุ หกสิบห้า ปีมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสอายุยืนไปจนเกินอายุ แปดสิบห้า ปีครับ และผู้หญิงเนี่ยที่อายุ หกสิบห้า ปีมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มีโอกาสอายุยืนเกิน แปดสิบแปด ปี ผู้ชายผู้หญิงที่อายุ หกสิบห้า ปีมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสอายุยืนเกินนะครับ เก้าสิบสอง ปีนะ ตอนนี้ในประเทศไทยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่เกินอายุร้อยปีมีเป็นร้อยนะครับ เกินกว่าร้อยคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออายุยืนมากขึ้น โอกาสที่จะต้องพาพึ่งพาคนอื่นเนี่ยก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ คนแก่ที่ต้องพึ่งพาลูกหลาน จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระให้กับคนอื่น ดังนั้น หน้าที่ของตัวแทนก็คือ ต้องทำให้เขามีความมีอนาคตที่มั่นคงครับ และอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีตลอดชีวิตครับ เพราะนั่นคือความใฝ่ฝันของทุกคน ที่อยากจะมีศักดิ์ศรีอยากจะอยู่ดีกินดีตลอดชีวิตครับ เพราะนั้นการประกันชีวิตแบบบำนาญจะทำให้เขาอยู่ได้ ต้องให้เขาจ่ายเงินในวันนี้นะครับ หน้าที่ตัวแทนคือทำยังไง จะต้องให้เขาจ่ายเงินในวันนี้เพื่อเป็นเบี้ยประกันครับ ให้เขาเสียสภาพคล่องบางอย่าง เพื่ออนาคตของเขา เพราะจะทำให้เขา มีรายรับที่มากขึ้นในยามที่เขาเกษียณอายุนะครับ ในประเทศไทยคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็จะมีเงินจากรัฐบาล หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ ต่อเดือน และนอกจากนี้แล้วเนี่ย เขาจะได้ดูแลลูกหลานอีกด้วยเมื่อเขาไม่ลำบาก นะ แทนที่จะต้องพึ่งพาลูกหลาน เพราะฉะนั้น เมื่อคนอายุยืนยาวมากขึ้น ประกันชีวิตก็จะขายได้ดีมากขึ้นนะครับ นี่คือภาระหน้าที่หลัก นะของตัวแทน ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตลาดตัวนี้ใหญ่มาก สังคมไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยสมบูรณ์แบบ มีผลิตภัณฑ์บำนาญตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ของบริษัทแรบบิทประกันชีวิต นะครับ นะ เก็บเงินตอนหนุ่มๆแค่ห้าปี หลังจากอายุหกสิบปีรับบำนาญไปถึงอายุร้อยปี ตอบโจทย์และตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ตอนหนุ่มๆทำงานหนักแค่ห้าปีเท่านั้น และก็สามารถวางแผนเลยว่าจะรับบำนาญปีหนึ่ง สองหมื่นห้า ห้าหมื่น หรือแสนหนึ่งขึ้นอยู่กับการที่เราเก็บเงินครับ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าถึงตอนนั้น นอกจากเราไม่ลำบากแล้วเรายังได้มีโอกาสดูแลลูกหลานได้ด้วยครับ เยี่ยมยอดนะครับ ราคาสิ่งราคาของสิ่งต่างๆมันจะเพิ่มมากขึ้น ค่าเงินจะลดลง มาตรฐานการใช้ชีวิตของคนก็จะลดลงไปด้วย ในหลายๆประเทศเช่นสหรัฐอเมริการัฐบาลเน้นให้ประชาชนเก็บออมเพื่อดูแลตัวเองในวัยชรา แทนที่รัฐบาลจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเหมือนในอดีตในสิงคโปร์ในญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นการลงทุนในตลาดการลงทุนในตลาดทุนต่างๆเป็นภาวะขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นทุกคนจะต้องใช้เหตุผลประกอบในการเลือกว่าจะลงทุนในช่องทางใด ขอแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ของประกันชีวิต เป็นการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะไม่ต้องกังวลในเรื่องของความเสี่ยง เพราะการันตีหมดและบริษัทเป็นผู้จัดการให้เราทั้งหมดนะนี่คือสุดยอด